แล้วกันนะครับก็ได้นำบทเพลงของนะฮะ ยิ่งยงยอดบัวงามขึ้นมานะครับ ซึ่งนะฮะ เป็นบทเพลง อีกเงาเสียงหนึ่งนะที่ผมนะครับเรียนแบบเสียงอยู่นะฮะ ศิลปินมาเยอะมากมายนะครับ ล้างข้าวเป็นดาวบ้านเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์อยู่บ้านของนานามนอย่าลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะ ทางสอง อยากให้เธอเป็นสุข เจ้าสาวผีเสื้อเข้ามานะ โอ้โห ชงตามหนวดผมเลยใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับ ผมอ๊อฟ กิตติพจน์สาเอี่ยมนะครับ ตอนนี้ได้เปิดศูนย์โดรนจังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ สี่แยกไฟแดงสรรคบุรีนะครับ เส้นสุพรรณชัยนาทนะครับ ถ้าจองกับเราตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง บัวรดน้ำนะครับ สอง ถังน้ำ และ พิเศษอีกหนึ่งอย่างคือส่วนลด ห้าพัน บาท และทางร้านแถมอีกหนึ่งอย่าง สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องครับ คือลูกค้าถ้าไปบินคือพร้อมบินเลยครับ ก็ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อสั่งจองได้เลยนะครับ หรือจะ มาซ่อมจะมาเช็คระบบ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือ โทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน